นี่วันอาทิตย์ที่7นะ เดือน เมษา ปี 67เดือนเมษาเนี่ยเป็นช่วงเดือนที่หน้าที่มัน อยู่ในช่วงหน้าร้อน อากาศก็ร้อนนะ ทีนี้ปัญหาคนทางเอเชียเนี่ย เขาก็มีกิจกรรมมีวิธีการ ทำยังไงจะให้มี เครื่อง มือหรือการละเล่นอะไรที่มันผ่อนคลาย ทำให้สบายใจขึ้นมันร้อนก็ให้มีความสามัคคีไม่หงุดหงิดติดอารมณ์ แต่ก่อนบ้านเมืองเราไม่มีแอร์มีพัดลมอะไรเนาะ พึ่งอากาศพึ่งธรรมชาติ นะ ร้อนมากที่สุดจนกระทั่งว่า ถึงกับเปลี่ยนฤดูเลยก็คือช่วงสงกรานต์ ช่วงวันที่12 13 14พวกนี้จะเปลี่ยนเป็นฝนตกนะ แต่นั้นเขาก็ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยแต่ก่อน จากสงกรานต์ไป พอมันร้อนมากๆก็มีประเพณีเรื่องสงกรานต์เรื่องอะไรเข้ามา รดน้ำดำหัวมันร้อนนี่มันก็หาน้ำยากนะ หาน้ำยากเลยประชดประชันมันเลย <laughs> เอาน้ำมาเทรดกันราดกันหรือเอาน้ำมาให้ดื่มให้ฉันให้กินเทน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะแต่ก่อนต้องไปหาบเอานะน้ำเนี่ย เป็นน้ำบ่อ ตามทุ่งตามท่า บ้านเราจะมีบ่อน้ำ เขาเรียกว่าน้ำสร้างนะถ้ามันออกบ่อเองก็น้ำบ่อแต่ถ้าขุดเอา แล้วทำ ตีไม้ตีกรอบแต่ก่อนไม่มีคอนกรีตเนาะท่อนะเอาไม้ทำเอาไม้ปลีก เขาเรียกไม้อองเต่าเขาเรียก ตีขึ้นมาจากข้างล่างช่วยกันขุดทั้งหมู่บ้านถ้าเป็นนี้เขาเรียกว่าน้ำสร้าง นะ น้ำสร้าง รวมทั้งน้ำอะไรที่มันออกเองธรรมชาติแล้วคนก็ไปเสริมเพิ่มเติมแต่ง เขาเรียกน้ำสร้างพระอินทร์เนี่ยเราเคยได้ยินวัดน้ำสร้างพระอินทร์ น้ำสร้างนั้นน้ำสร้างนี้คือ มันมีน้ำอยู่เป็นเหมือนอินแต่งพระอินทร์เนรมิตให้เนี่ยเลยไปสร้างเสริมเติมแต่ง เลยได้อยู่ได้กินโดยเฉพาะพระอยู่ตามวัดป่าวัดเขาเนี่ยอยู่ไกลๆสูงๆอยู่ได้เพราะมีน้ำบ่อ บางทีเขาก็เรียกว่าวัดน้ำทิพย์นั่นน้ำทิพย์นี่อย่างเนี้ย เอามาใช้ในการ บำบัดบรรเทาความร้อน มันร้อนหาน้ำเยอะแล้วคนก็ตะหนีน้ำนะ นั่นเขาก็มีประเพณีมีวิธีการทำให้คนใจกว้างขึ้น นะ นอกจากมาดื่มมากินแล้วเขาก็มีการสงน้ำเนี่ยแต่ก่อนคนไทยบ้านนอกเนาะอาตมาไม่รู้จักนะกรุงเทพ บ้านนอกหน้าบ้านน่ะเขาจะ มีตุ่มน้ำโอ่งน้ำดื่มน้ำอะไรคนผ่านไปผ่านมาได้ดื่มได้กิน แจกฟรีนะไม่ได้ขาย <laughs> เขามีซุ้มน้ำดื่มเดินผ่านไปมาคนมันใจกว้าง นะคนเป็นมิตรกัน ก็เลยอยู่กันแบบมีความสุขความสบายนะ ความสบาย คน มันทุกข์ยากเรื่องน้ำเรื่องท่าเอ้าช่วงสงกรานต์เนี่ยเอามาเทรดน้ำส่งน้ำหรือเอาไปทาน หามน้ำไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือปกติวันสงกรานต์ หนุ่มสาวหาบน้ำลงไปไว้ในวัด วัดเขาจะมีโอ่งมีน้ำมีที่อะไรต่างๆเนี่ยไปว่าเทใส่โอ่งใส่ตุ่มเต็มให้พระสงฆ์องค์เจ้าใช้ แล้วมันก็จะมีงาน ก่อเจดีย์ทราย เจดีย์ข้าวเปลือกเจดีย์อะไรต่างคนมันเยอะเยอะหนุ่มสาวเขาก็จะ ไปขุดน้ำ ตักน้ำเอากระชอนเอาฉลอมอะไรตักมาเทไปเต็มโอ่งเต็มท่าใส่ขวดใส่อะไรไว้ นี่คืออุบายธรรมสมัยก่อนจนพัฒนามาเป็นเรื่องการสงกรานต์ นะสงกรานต์หาบน้ำมามันเหนื่อยมันเมื่อยเนาะทำโน่นทำนี่กิจกรรมในวัดได้ว่าเฮ้ยเอาน้ำสงกันดีกว่าว่ะ เทน้ำราดน้ำสงกันรดน้ำให้มันเย็นมันชุ่มมันฉ่ำเอาทำเป็นกิจลักษณะเลยทีนี้เอาเยอะๆพระสงฆ์รดให้หรือไปรดพระสงฆ์เขาเรียกว่าสงน้ำพระสงฆ์เนี่ย พัฒนามา ก็เป็นกิจกรรม ความเป็นจริง นะวัฒนธรรมประเพณีอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของการทำให้กับ เป็นการขอพรหรือเป็นการยอมตนยอมเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ ในบ้านในเมือง โดยมีพระสงฆ์เจ้าเป็นต้นเป็นประมุขประธาน ขอส่งน้ำ ส่งน้ำคนเป็นนะอันเนี้ยไม่ส่งน้ำคนตาย เวลาไปส่งน้ำก็เหมือนไปอ่อนน้อมถ่อมตัวไปแสดงความเคารพคารวะอย่างเนี้ย ปัจจุบันนี่เขาเอาซองอั่งเปาไปให้พ่อให้แม่ด้วย หรือบางทีก็เอา ตะกร้าผลไม้ตะกร้าแบนอะไรต่างๆเนี่ยไปให้ไปไหว้พ่อแม่ก็ดีใจว่าลูกมันยังอยู่เนาะนะเขาก็ได้เปรียบเสมือนพ่อแม่หรือพระสงฆ์เจ้าเป็นพระพรหม นะเป็นพรหม เขาก็สร้างเรื่องขึ้นมา เอาประเพณีวัฒนธรรมอันนี้มาจากไหน มาจาก พระพรหม ซึ่งอยู่บน เขาพระสุเมน เขาพระสุเมนคนไปตรงนั้นไม่มีใครไปได้มันไกลคือเขาเอเวอเรสต์เนี่ยหิมาลัย ไม่มีคนไปเขาเลยว่าอยู่ตรงนั้นแหละพระพรหมอะนะ พระพรหมอยู่ดี ไม่ว่าดีวันดีคืนดีก็เลยลงมา อันนี้เป็นนิทานนะ ลงมา ท้าทายกับธรรมบาลธรรมบาลนี่เป็น หนุ่ม ที่ถือว่าเป็นผู้มีสติปัญญา นะพระอินทร์ส่งมาเกิดในโลกนี้เขาว่า แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดเฉลียวทำงานอยู่ในวัง รับใช้ต่างพระเนตรพระกัน นะก็เลย วันดีคืนดีพระพรหมก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันได้ยินว่าธรรมบาลนี่เก่งแต่ธรรมบาลนี่มีสองตาพระพรหมนี่มีแปดตา สี่หน้านะแปดตาใครจะเก่งกว่ากันก็เลยมาท้าทาย ถ้าตอบปัญหาได้ นะยอมถูกตัดคอพระพรหมเนี่ย แสดงว่าพระพรหมนี่ไม่เก่งเท่าไหร่เนาะไม่รู้อนาคตตัวเองว่าจะถูกตัด <coughs> จะถูกตัดคอ ยอมถูกตัดคอตัดหัวบ้านเราเรียก นะแต่ ถ้า ธรรมบาลตอบปัญหาไม่ได้ ธรรมบาลนี่จะถูกตัดคอรวมทั้งริบเอาเมือง เอาบ้านเอาเมืองของพระเจ้าแผ่นดิน พระเมืองมิถิลานี่ด้วย โอ้ยพระเจ้าแผ่นดินก็เดือดร้อนเนาะเขาหึงหวงพระบ้านเมือง ก็เลยบอกว่าธรรมบาลตอบไม่ได้นะอย่างโน้นอย่างนี้ปัญหามันเขาถามอย่างเนี้ย ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนอึดอัด ทุกข์ทรมาน เลยถามว่า ราศีของคนเนี่ย ตอนเช้ามันจะไปอยู่ที่ไหน ตอนสายมันอยู่ที่ไหนตอนเย็นมันอยู่ที่ไหน ราศี โยมรู้จักไหมราศีคืออะไร ราศีของคนมันอยู่ตรงไหน ถ้าตอบได้ พระพรหมยอมถูกตัดคอ ธรรมบาลไม่เคยได้ยินนะไม่เคยรู้ว่าราศีเป็นยังไงอะไรเงี้ยตอบไม่ได้ก็เลยหนีออกจากบ้านจากเมือง หนีไปอยู่ป่า ว่าจะหลบหนีไปแหละ ไม่อยากรับผิดชอบอะไรเท่าไหร่ ไปอยู่ป่าอยู่ใต้ต้นไม้ใต้ต้นตาลต้นตาลคู่ แล้วก็บอกว่า คือคิดมากวันที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7คิดไม่ออก ก็เลยปลงเฮ้ยช่างมาเถอะตายก็ตาย นะไม่คิดอะไรมาก นอนก็ไม่หลับนะกลางคืนนะ เพลินว่ามันมีนกอินทรีสองตัวอยู่ข้างบน สองตัวผัวเมียมันคุยกัน มันว่าพรุ่งนี้เราจะไปหากินที่ไหน ตัวผัวเลยบอกว่าเฮ้ยไปหากินให้เมื่อยตุ้มทำไม บินไปก็เมื่อยปีก พรุ่งนี้เขาจะฆ่า ไม่พระพรหมก็ธรรมบาลสองคนนี่แหละแต่น่าจะฆ่าธรรมบาลมากกว่าเพราะว่า เป็นเพราะอะไรตอบปัญหาไม่ได้ไง เราก็รอกินมันนี่แหละเดี๋ยวเขาก็เอามาทิ้งหรอก แล้วก็มากินเขานี่แหละกินศพธรรมบาล เอ้าเป็นยังไงตอบปัญหาอะไรทำไมไม่ได้ นกอินทรีเลยว่าใช่เขาตอบไม่ได้ นะปัญหาจิ๊บจ้อยก็ตอบไม่ได้นะเอาแล้วพี่รู้เหรอรู้นะเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า ราศีคืออะไรตอนเช้าอยู่ที่ไหนตอนสายอยู่ที่ไหนตอนเย็นมาที่ไหนโดยเฉพาะหน้าร้อนแบบเนี้ย นะ เอ้ยใบหน้าไม่มีราศีเลยนะเนี่ยคนเนี้ยอะไรประมาณนั้นราศีมันคืออะไร โยมเป็นคนไม่มีราศีเลยนะ <laughs> คนนี้ราศีจับอย่างเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ คิดเอานะ ตอบได้แล้วก็ดีใจได้ยินได้ฟังปุ๊บแล้วก็โอ้ยดีใจนะวิ่งเข้าไปในเมืองไปบอกพระราชาทันทีเลยบอกว่าไม่มีปัญหาแล้วตอนนี้ตอบได้พอนั้นคนมาก็เต็มบ้านเต็มเมืองเลยที่นี่ คนเต็มเลย นะประชาชนพลเมืองเนี่ยมาดูว่าใครจะตายระหว่างพระพรหมกับ ธรรมบาล สุดท้าย เขาตอบได้ นะ พอตอบได้แล้วก็คือเอาพระพรหมก็ยอมถูกตัดหัว นี่กำลังพูดถึงที่มา กำเนิดของวันสงกรานต์ทำไมต้องมีการสงกรานต์เขาสร้างนิทานเรื่องนี้ขึ้นมา พระพรหมก็เลยถูกตัดหัวแต่พระพรหมเนี่ยมีสี่หน้าถ้าตัดหัวนี่อย่าให้หล่นลงพื้น ถ้าหล่นลงพื้นหน้าไหนคว่ำนะ มันมีสี่หน้าหน้านี้คว่ำจะเกิดอุทกภัย น้ำท่วมบ้านท่วมเมือง นะ ถ้าหน้านี้ถลงจะเกิดวาตภัย ลมพายุใหญ่ นะอันนี้ ทางนี้จะเกิดทุพพิกภัยข้าวยากหมักแพง ถ้าหน้านี้หล่นลงไฟไหม้บ้านไหม้เมือง ฝน ลมน้ำท่วม แล้วก็อด ข้าวยากหมากแพงลำบาก ก็เลยต้องประคองพอตัดปุ๊บต้องใส่พานนะหัวพระพรหมเนี่ย นะไม่มันคว่ำพระพรหมนี่มีลูกสาว7 คน นะ7 คน เป็นคนถือ เขาตัดวันนั้นตัดวันอะไรล่ะ นะถ้าวันจันทร์ก็ลูกที่เกิดวันจันทร์เป็นคนอุ้มพาน นะลูกที่เกิดวันอังคารวันพุธพฤหัสชื่อเขามีแต่ชื่อยักษ์ทั้งนั้นนะ ชื่อลูกสาวเนี่ย พระพรหม งั้น ญาติโยม ตั้งศาลพระพรหมหน้าบ้านไม่ต้องตั้งหรอกพระพรหมน่ะถูกตัดหัวไปแล้ว ถ้าตัดเราสร้างทำไมศาลพระพรหมคนโง่ๆตั้งศาลพระพรหมเขาถูกตัดคอแล้วตายไปแล้วพระพรหมน่ะ ไม่มีแล้ว มันเป็นความเชื่อเนาะเป็นอุบายธรรมที่เขาทำไว้ ดังนั้น เขาก็บอกว่า พระพรหมเนี่ยตั้งอยู่นานไม่ได้ทำอะไรมันร้อนโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์เนี่ย ร้อนมากต้องเอาไปอาราธนาเอาพระพรหม ศีรษะพระพรหมอยู่บนเขาพระสุเมรุลงมา ส่งน้ำ บ้านเราก็เลยได้โอกาสทันทีเลย จะส่งน้ำพระพรหม นะ เอาจะมาแห่มาส่งปีนี้สงกรานต์ถูกวันอะไรล่ะ ถูกวันจันทร์วันอังคารวันพุธอะไรก็ให้ลูกสาวคนนั้นคนนี้เราก็แต่งนางสงกรานต์เนี่ย เอามาเอาคนไหนก็ได้คนไหนหน้าตาดีหน่อย นะสาวพรหมจรรย์ปลอมเนี่ยนะ เพราะไม่น่าจะมีพรหมจรรย์จริงอะ เอามาแห่มาก็ส่งน้ำส่งท่าก็ว่ากันไปก็สนุกสนานเพลิดเพลินก็สมมติว่าส่งน้ำพระพรหม ทีนี้พุทธศาสนาก็พยายาม พูด ให้คนเข้าใจว่าพระพรหมจริงๆก็คือ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์เจ้าผู้มีคุณธรรม ที่คอยเอื้อเฟื้อเกื้อกูลช่วยเหลือลูกหลาน ผู้อยู่ใต้ปกครองคนไหนก็ตามถ้าปกครองลูกหลานโดยมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยเรียกว่าเป็นพระพรหม เป็นพรหมเขาเรียกพรหมวิหาร บริหารคนด้วย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาถ้าทำที่ไหนเป็นแบบนี้เจริญเราตั้งศาลเจ้าตรงนั้นตรงนี้เนี่ยแสดงว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีเมตตามุทิตาอุเบกขาต่อลูกต่อหลานต่อผู้ที่ผ่านไปมานะบริษัทนี้มีศาลเจ้าศาลพระพรหมเนี่ยพระพรหมก็คือผู้ที่มีคุณธรรม นะ บริหารลูกน้องสังคมตลอดตัวเองเนี่ยเป็นคนมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะ จึงมีพระพรหมเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตา แต่เป็นอย่างนั้นไหม <laughs> ตั้งศาลพระพรหมผู้บริหารหน้าตายังกับยักษ์นะตานี่ยังกับอะไรดีนะจะกินรวบคนเดียวไม่แบ่งลูกน้องลูก อะไรเลยเนี่ยจะไปตั้งทำไมศาลพระพรหม ประจานตัวเองนะ เราไม่มี ตามวัดตามวาทุกวันนี้ก็ตั้งศาลจ้งศาลเจ้าจริงๆไม่ต้องตั้งก็ได้ถ้าเรามีคุณธรรมมีภูมิธรรมมีจิตใจดี นะสงบเสงี่ยมสะอาด ว่างเปล่าเอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อผู้อยู่ใกล้ อยู่กับพ่อแม่เป็นพระพรหมของลูกอย่างเนี้ยเพราะอะไร มีสี่หน้าหน้าหนึ่งมีหน้าเมตตาหน้ากรุณามุทิตาอุเบกขามีสี่หน้าเรามีไหมหน้าแบบเนี้ย เป็นพระพรหมของลูกนะแต่ไม่เป็นพระพรหมของคนอื่นนะ คนอื่นเนี่ยเราไม่ยอมรับ งุนงิดเราอิจฉาประโยชน์แต่ถ้าลูกเนี่ย เราปล่อยวางได้หมดลูกจะได้แล้วเราก็เป็นพระพรหมของลูก นะอย่างพระสงฆ์องค์เจ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็จะมีเมตตากับคนทุกคนพันเหมือนไฟ เหมือนไฟพอจุดแล้วสว่างไปหมดให้กับทุกคน คนมาวัดคนรวยคนจนผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่ นะสว่างรับแสงสว่างเท่ากัน เหมือนกันนะให้ความรู้เรื่องการดับทุกข์ให้กับทุกคน เราทุกข์เพราะอะไรที่สวดเนี่ยทุกข์เพราะ นะความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเราเกิดมานี่ก็ทุกข์แล้ว นะกินไม่นอนก็ทุกข์แล้วนอนไม่นั่งก็ทุกข์แล้วนั่งไม่นอนไม่ยืนกินไม่ถ่ายทุกข์นะถ่ายไม่กินก็ทุกข์มันมีแต่ทุกข์ก็ทุกข์หลับตาลงไม่ลืมตาขึ้นก็ทุกข์หายใจเข้าไม่หายใจออกมันมีแต่ทุกข์นะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเห็นความทุกข์อันนี้ด้วยปัญญาญาณ ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยจิตมันไม่มีเพราะเราไม่ได้ฝึกสติคือจิตมันไม่เป็นกลางๆว่างๆแต่จิตมันยังเป็นตัวตนของเราเอง เป็นอัตตา เป็นตัวกูของกูกูจะไปทำมานั่นกูจะไปทำมานี่กูเป็นพ่อกูเป็นแม่กูเป็นพี่เป็นน้อง เราเป็นผู้หญิงผู้ชายเรามีกิเลสตัณหาราคะครอบงำอยู่ จิตมันไม่บริสุทธิ์เมื่อไม่บริสุทธิ์ก็จะไม่เห็นทุกข์ตามความเป็นจริงต้องทำใจให้เป็นกลางๆอย่างที่ท่านว่าให้อยู่กับลมหายใจนะ อยู่การสร้างจังหวะเคลื่อนไหวนะให้รู้สึกเพื่ออะไรเพื่อให้ใจเป็นกลางๆกลางจนกระทั่งมันเห็นแจ้งว่านี่คือก้อนทุกข์ นะที่เขาเรียกว่าเห็นธรรมเห็นธรรมคือเห็นธรรมชาติมันเนี่ย เดี๋ยวนี้มันเห็นว่าธรรมชาติไหมไอ้เนี่ยมันไม่เป็นธรรมชาติมันมีแต่ร่างกูตัวกูของกูกายกูสักกายทิฏฐิความเห็นว่าเป็นเรา แต่พุทธศาสนาสอนอะไรสอนอนิจจังทุกขังอนัตตา นะอนิจจังคือมันไม่เที่ยงทุกขังก็คือมันเป็นก้อนทุกข์อย่างหนึ่งเนี่ยต้องขยับแล้วนี่นั่งนานๆ ทุกขังอนัตตามันไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีอะไรที่ส่งสัญลักษณ์ว่าเป็นเราแต่เราสำคัญมั่นหมายเรายึดเราเอง เพราะอะไรเพราะเรายังมีความคิดมีความอยาก เราไม่สลายอาการของความคิดความอยากที่เรียกว่าตัณหาเนี่ยให้มันเป็นภาวะที่เห็นอะไรตามปกติ มีไหมเวลาเรามองดูคนอื่นเนี่ยวิถีชีวิตเรา เรามองดูคนอื่นที่เขาเป็นนั่นเป็นนี่ลดความตายเนี่ย ถ้าไม่ใช่ลูกเราเราจะเห็นเฉยๆนะดูแลก็เฉยๆเหมือนหมอรักษาเราน่ะ ถ้าหมอรักษาเราเขามองว่าเราก็ไม่ใช่ญาติเขาไม่ใช่อะไรโอ้ยเขาแทงเอาแทงเอานะเข็มเนี่ยผ่าตัดก็ผ่ายังกับควายนะ เพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้คิดว่าเป็นเราเป็นเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่เมื่อไหร่ที่คิดว่าเป็นตัวกูของเขาจะค่อยๆเพราะมันสำคัญมั่นหมาย นะหรือเห็นคนตายอย่างเงี้ยเราคิดไปแล้วเราก็ทุกข์แล้วอ่ะ เราทุกข์เราไม่สามารถเห็นเฉยๆได้ ทีนี้เรามองดูตัวเราแบบเฉยๆดูดิมันเจ็บก็ดูมันเฉยๆมันปวดก็ดูมันเฉยๆมันหิวมันง่วงมันเหงามันคิดเยอะ ก็ดูความคิดเกิดดับเฉยๆเนี่ย รูปังอนัตตารูปไม่มีตัวตน เวทนาอนัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่มีตัวตน สัญญาไม่มีตัวสังขารไม่มีตัวตนเกิดแล้วก็ดับโดยธรรมชาติ เห็นอย่างนั้นได้ไหม ถ้าเห็นอย่างนั้นไม่ได้ก็เรียกว่าเราไม่ได้เห็นธรรม นะไม่เห็นธรรมชาติในระดับสมุทัย ที่ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย สมุทัย คือการเห็นทุกข์ที่รูปเวทนาสัญญาสังขารแค่นี้ไม่ใช่ตัวเรา แต่เราเห็นทุกข์สมมุติ หิว <coughs> หิวข้าวอย่างเนี้ยเป็นสมมุติ เราดูมันเกิดแล้วมันก็ดับอะไรที่ดูแล้วมันไม่ดับเป็นน่ะของจริง หงุดหงิดอึดอัดขัดเคืองเนี่ยมันเกิดแล้วมันไม่ดับ มันดับเป็น นะเราแก่แก่เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ตายมันไม่ได้มีแก่จริงๆนะ ตายก็ไม่มีตายจริงๆแต่เรารู้สึกว่ามันตายเรากลัวตายแต่จริงมันเป็นการสูญสลายของธาตุของขันธ์มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเฉยๆเราไม่มีปัญญาตั้งมั่นพอที่จะเห็นพวกนี้ตามความเป็นจริง มันไม่เกิดการปล่อยวางอะไรเกิดขึ้นเราเลยทุกข์กับมัน นะ อย่างกีฬาอย่างเนี้ยเราสนุกสนานเพราะอะไรเรารักกลุ่มนี้รักทีมนี้รักคนนี้อย่างเนี้ยมันจะสนุกเวลาเขาไม่ชนะทุกข์อย่างเนี้ยเห็นไหม เหมือนกันน่ะจิตของเราเนี่ยไม่ชนะไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ได้เป็นเราเป็นเขาเป็นสักแต่ว่าเป็นผู้ดูผู้รู้ ที่เราเคยได้ยินว่าพุทโธนะพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามสักแต่ว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทโธ พุทโธหายใจเข้าก็พุทหายใจออกก็โธสักแต่ว่ารู้ไม่ยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางได้ไวๆ กลับมาอยู่กับปัจจุบันให้มั่นคงอย่างเนี้ย นั่นในวัดเนี่ยเราสอนเรื่องสัจธรรมให้กับคนพาคนปฏิบัติ นะ ศีล ฆราวาสญาติโยมก็ถือศีลห้าไปทำเรื่องเนาะ สมมุติเอาแต่ว่าคนที่แก่กล้าแล้วเนี่ยเขาจะให้ถือศีลที่จิต อย่างฝึกจิตเนี่ยฝึกจิตไม่ให้มีโลภโกรธหลง ไม่ให้มีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดจากสัจธรรมเนี่ยเกิดแล้วก็เห็นมันดับได้ มันไม่เป็นมองที่ข้างในเป็นปรมัตถสภาวะ แต่ถ้าโยมในรักษาข้อ1ข้อ2ข้อ3เขาเรียกว่าสิกขาบทนะเนี่ย รักษาเป็นข้อเป็นข้อเอาอยู่ได้นี่ก็ถือว่ามีศีลแต่ทางธรรมนี่แค่คิดมากฟุ้งซ่านเขาถือว่าไม่มีศีลละ เพราะเน้นศีลที่จิต ไม่ได้เน้นศีลที่พฤติกรรมทางกายไม่ใช่ศีลสังคมมาเนี่ย แต่ศีลที่จะดับทุกข์หาความปกติข้างในเจริญสติดับโกรธหงุดหงิดอุดอัดขัดเคืองหิวเบื่อดูมันเกิดมันดับดูมันเป็นไตรลักษณ์ อนิจจังอนัตตาขึ้นมาทันที ถ้าเราเป็นอย่างนี้เราเป็นพุทธบริษัท สัทธะเนี่ยแปลว่านั่งพุทธบริษัทคือผู้นั่งแวดล้อมแล้วมีตัวรู้เห็นการ ตื่นเบิกบานอยู่ข้างใน นะอยู่ใกล้สัจธรรม นั้นความทุกข์ก็ไม่สามารถที่จะเบียดเบียนเราได้เราแก่จิตมันก็อยู่เหนือความแก่เป็นผู้ดูเหมือนเรา ดูญาติคนอื่นแก่อย่างนี้ ไม่ใช่เรา เขาเจ็บเราก็ดูเขาเจ็บเฉยๆแก่เจ็บตายคือดูกายเราเนี่ยดูมันแก่ดูมันเจ็บดูมันตายรักษาได้ก็รักษารักษาไม่ได้ก็ดูเฉยๆ ความคิด มันก็มีนะจิตเรานี่มันมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายมันเป็นอารมณ์อะมันวืบขึ้นวืบลงแต่พอเราไม่เข้าไปเสพ ดูมันเฉยๆมันเกิดปุ๊บดับปุ๊บทันทีเลย ไม่มีความว่าโศกเศร้าเสียใจกับชีวิต ไม่มีความอะไรอาวรณ์แล้วไม่มีความงมงายงมงายความเชื่อแบบงมงายบวงสรวงเทพเจ้าอันนั้นอันนี้พระอินทร์พระพรหมเทวรูเทวดามันไม่มีในจิตของคนเป็นพุทธศาสนิกชน นะเขาเรียกว่าไม่มีศีลปตปรามาส พระโสดาบันหรือคนที่เข้าถึงพุทธศาสนาเนี่ยจะไม่มีความงมงายไม่มีความเชื่อเรื่องแบบนี้เพราะอะไรมันหลุดออกไปจากจิตหมดแล้วมันเหลือแต่จิตว่างๆเห็นเขาทำประเพณีพิธีกรรมนั่นบวงสรวงโอ้ยดูเฉยๆ แต่ว่าจิตเราไม่มีไม่รู้สึกว่ากลัวนอนก็หลับเลยตื่นขึ้นมากับปกติเนี่ย นะมันไม่ได้เข้าไปสู่ระบบของความงมงายความงมงายหายไปแล้วนี่เขาเรียกผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานเบิกบานระดับต้นเนี่ยคือหนึ่งตัวตนน้อยสักกายทิฏฐิมันลดลง นะพอเราสู้กับตัวตนได้แล้ววิกิจฉาไม่สงสัยเลย ว่าเรื่องชีวิตเนี่ยจะเกิดดับยังไง ดับทุกข์ยังไงเป็นทุกข์เพราะอะไรไม่สนเฮ้ยชีวิตกูทำไมเป็นยังไงแล้วเกิดมาทำไมคำถามนี้จะไม่มีแล้ว เกิดมาทำไมเนี่ย มันเท่านี้เลิกกินดื่มแล้วก็ทำงานแลกเงินไปแล้วแก่เฒ่าตายนี่เหรอ มันไม่สงสัยแล้วแล้วก็ศีลปตปาความงมงายเกี่ยวกับว่าจะดับทุกข์ได้จะสิ้นปัญหาได้เพราะพิธีกรรมเพราะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ไปหาพระเจ้าประสงค์รดน้ำมูกน้ำมนต์อะไรไม่มีจบ นะมันไม่มีดูเฉยๆไม่ได้มีอะไรจิตมันเบิกบานดีอยู่ที่เราเป็นปัญหาเราไปทำโน่นทำนี่ทำพิธีกันทำบุญทำทานอะไรต่าง เรากำลังหาที่พึ่ง หาสัจธรรม แต่ส่วนมากเราไปแล้วเจอแต่ประเพณีเจอแต่พิธีกรรม จิตเราก็เลยเศร้าหมองได้เหมือนเดิมจนตายอ่ะ มันไม่เกิดปัญญาดังนั้นถ้ามีโอกาสมาฝึกฝนอบรมจิตที่นี่ฝึกสัจธรรม ฝึกจะทำให้จิตมันเข้าถึง ให้มันสามารถเห็นอะไรที่ปกติไม่เป็นแค่พระพรหม นะ ไม่เป็นแค่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อคนอื่นต่อลูกต่อหลานต่อแต่ว่าเป็นคนเห็นแจ้งอยู่เหนือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาถ้ามีเมตตาถ้าไม่เมตตาเนี่ยก็ทุกข์นะเราเห็นลูกเราเป็นนั้นโอ้ยอยากให้เงินมันเนาะอยากช่วยเหลือแบบโน้นแบบนี้อยากตั้งแบบมันทุกข์ แต่นี่มันอยู่เหนืออารมณ์พวกนี้ด้วยเหนือเมตตาเหนือกรุณาเหนือมุทิตา เหนืออุเบกขา นะ เป็นสักแต่ว่าเห็นเฉยๆมันก็เลยไม่เป็นทุกข์นี่เขาเรียกว่าโลกุตตรธรรม ธรรมอยู่เหนือความรู้สึกแบบชาวโลก พวกโลกโลกก็จะอยู่กับความเวียนว่ายตายเกิดอยู่กับความคิดความทุกข์ทรมานไปวันๆ ความรู้สึกดีใจได้ดีใจไม่ได้เสียใจ จมอยู่กับกินกามเกียรติไปวันๆ แต่คนเข้าถึงสัจธรรม จะอยู่เหนืออารมณ์พวกนี้ อยู่กับคนนะ แต่ว่าจิตมันไม่คนนะมันไม่กวน อยู่กับคนแต่ไม่คน ใจเอ๊ะทำไมใจนิ่งจังเอ๊ะใจสงบจัง อย่างพระในวัดตื่นตีสองตีสาม เดินจงกรมทำความเพียรเพื่ออะไรเพื่อให้จิตมันเข้าสู่ สัจธรรม พอมาเข้าสู่จะทำเหมือนเราเข้าแอปอะไรทั้งอย่างเนี่ยพอมีรหัสพอเข้าปุ๊บเข้าไปได้เพลิดเพลินอยู่ตรงนี้ปลอดภัยรู้เรื่องทุกอย่าง แต่ถ้าคนไม่ปฏิบัติธรรมนะ ไม่รู้เรื่องเนี่ย มันไม่มีรหัสเข้าเราก็ทุกข์ เพราะเราไม่รู้ความจริงไม่รู้จักอะไรคือสัจธรรมเนาะพระพุทธเจ้าสอนอริยสัจอริยสัจอะไรคืออริยสัจอะไรคือความพ้นทุกข์มันไม่รู้เรื่องไง เราก็เลยทุกข์ไปวันๆนะนั้นเกิดมาพบพระพุทธศาสนา นะหมั่นฝึกฝนมีโอกาสมาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเรียนรู้วิธี นะเหมือนเราเข้าโรงเรียนนี่แหละเราอ่านออกเขียนได้แล้วต่อไปก็สบาย นะเราจะเขียนอะไรเราจะอ่านอะไรเห็นหนังสือที่ไหนอ่านได้เลยเหมือนกันชีวิตเนี่ยพอเราเรียนรู้เป็นออกไปเนี่ยเราอ่านชีวิตเราออก อ่านตัวออกบอกตัวได้ใช้ตัวเป็นเห็นทุกข์ชัด มันเกิดขึ้นเห็นมันทุกข์เป็นไง อันนี้โกรธเนาะรู้จักอันนี้หงุดหงิดนะก็เห็นคือเราอ่านออก พอเรามีปัญญาแล้วมันสว่างแล้วนะอันนี้โกรธเหรอโกรธก็ดูออกมันเกิดดับยังไง นะรักชังดูมันออก เสียใจมันไหลไปอดีตอนาคตดูออกเข้าใจแล้วเราก็ไม่เป็นบ้าเป็นใบ้ไปตามมันที่มันเป็นสักแต่ว่าเท่านั้นเอง นั้นหวังว่าพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสมาวัดมาวาพยายามเลื่อนชั้นจิตตัวเองขึ้นสูงขึ้น เงินทองเข้าของก็เท่านั้นแหละไม่มีอะไร พ่อแม่เราก็ทำแบบนี้ให้ดูแล้วก็ไม่มีอะไรก็ตายจากไปเรากำลังทำให้ลูกมันดูเดี๋ยวเราก็ตายจากไปโดยไม่มีอะไรเลย เป็นแบบนี้ตลอด ดังนั้นถ้าไปที่ไหนแล้วมีคนชี้นำชี้แนะไปสู่ความสะอาดสว่างสงบไปเถอะ นะข้ามสังสารวัฏไปให้ได้อย่าจมอยู่กับทุกข์ไปนานเลย ชีวิตเราเกิดมาจะไม่เป็นชีวิตที่โมฆะ นะ เป็นชีวิตที่ เพียบพร้อมไปด้วยสัจจะสภาวะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นพุทธสาวกเป็นสาวกพระพุทธเจ้านุ่งขาว